สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ สอง กับ ห้า นะครับผม สำหรับ สอง นะครับผม สายวิ่งสายรูดได้ สอง หก นะครับผม ในรอบพิเศษนะครับผม และก็มา สอง สาม นะครับผม ในรอบปกติก็มาตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม และก็มา สอง สอง ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม มาในชุดเบิ้ลนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ ห้า กับ สี่ นะครับผม สำหรับ ห้า ก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก และก็ ห้าเจ็ด นะครับผม สำหรับ สี่ นะครับผมมี สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า และก็ สี่หก นะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับ ห้า กับ สี่ นะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมก็จะมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ ห้า ห้า และก็ หก หก นะครับผม สำหรับชุด สาม ตัวนะครับผมก็จะมี แปด ห้า สาม ศูนย์ ห้า สอง หนึ่งสี่สาม และก็แปดสี่หกนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ